สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ารับชมช่องเลาะท่ง ลงคลองครับ ครับพี่น้องครับ เช้านี้ครับผม กะว่างครับผมว่างตอนเช้าครับผม ตอน มีงานเขากาเด็กครับผม พอดีตอนเช้าก็ว่างครับมาแต่เช้าครับผม กับว่าถึงกับเช้าเด้อครับผมกับประมาณหกโมงกว่าๆแล้วครับ แรกว่าสิมาแต่ตีห้ากว่าๆตีโน่นตีนี่ครับผมก็เลยได้มาประมาณนี้ครับผมหกโมงครึ่ง ครับหกโมงครึ่งเข้ามาเจอกันครับผมหลังจากเมื่อวาน คลิปที่แล้วครับผมที่ผมลงไปก็ได้จัมโบ้มาสองตัวครับ ก็ มื้อนี้ว่าอยากมาหาจัมโบ้อยู่ครับผมไม่รู้ว่าสิสิหมานบ่ครับผม เราเบิ่งกับพี่น้องว่า เช้านี้เขาสิหมานบ่ครับผม ก็เห็นมีบอลอยู่ในหลุมอยู่ครับผม ก็ หลายหน่อยปานใดก็ติดตามครับ เดี๋ยวเอาห้ำไปโยนอ้อยมันนะครับ ให้มันมาร่วมกันหลายๆครับผม โยนเลยพี่น้อง โอ้เสียห้ามอยู่ที่เลยครับผมโยนเลย ก็เรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยว หลังจากนี้ก็ถ่ายมันเข่าครับผมตอนที่เข่า หน่อยเข่าไล่ปานนี้ครับพี่น้องจะติดตามครับ แต้มครับผม แต้มนี่แต้มหน่อยครับผมเดี๋ยวสิปล่อยครับ หน่อยครับผมเดี๋ยวปล่อยครับผม ครับพี่น้องเมื่อกี้กดถ่ายประทันครับผม ไม่แล้วครับตรงนี้ครับ ครับผม เดี๋ยวใช้ได้เลยครับผม ไม่แล้วครับผมโอ้โห กินยากขึ้นอยู่ครับผมมันแดด เริ่มสีห่างๆนะครับแต่ว่าก็กินอยู่ครับผม ครับ อืมมาแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวไส้สวยครับผม ไส้สวยครับผมไส้สวย นะครับ เกือบรุดครับผม นะครับ ติดอยู่ขอบปากครับติดขอบปากนิดเดียวครับผม ครับ เกือบรอดครับ โอ้โหรอด พี่น้องเกือบรอดครับผม ครับ สวยๆครับผม หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มครับผม ให้หนึ่งแต้มครับ เราพี่น้องให้แล้วครับ ตอนเนื่องเลยครับผมใส่งามครับ ต้องเอาก้มไอ้ห่มกั้งกล้องไว้ครับผมมันมันแดดครับผม ไอ้โทรศัพท์เดี๋ยวมันสิระเบิดครับพี่น้อง เอาละครับตัวตัวไม่ใหญ่ปานนี้ครับผมแต่ว่าก็ใส่ได้อยู่ครับ ครับ ได้ครับผม ไปมาเรื่อยๆครับตัวใส่สวยๆครับผม ตัวสนิทสปอยพี่น้องมันมันหน่อยไปครับผม ปล่อยมันใหญ่ครับ ครับ ปล่อยมันใหญ่ครับพี่น้อง เริ่มตกไม่ค่อยได้แล้วครับผมแดดมันร้อนครับผมปลามันก็เริ่มสีลบกับไปในผักแล้วครับผม ช่วงตกปลาต้องเป็นตอนเช้าครับตอนแรงๆครับผมปลาจะกินดีครับผม เดี๋ยว คลิปนี้ไว้สักนี้นะพี่น้องเดี๋ยว เอ่อคลิปหน้าจึงว่ากันไหมครับ เดี๋ยวผมจะสรุปยอดให้เบิ่งครับผม แต่เขาก็ค่อยไหลแล้วครับผมก็เรื่อยๆครับผม ก็แดดมันร้อนไม่ค่อยกินครับ นะครับพี่น้องก็เฮ็ดปลาเค็มครับผมนะครับ ครับพี่น้องก็คลิปนี้ไว้เช่นนี้นะครับผม พ่อได้อยู่ได้กินครับ พ่อได้เฮ็ดปลาเค็มทอดกินไปเฮ็ดงานครับ พ่อประหยัดในจักหน่อยครับผม ครับพี่น้องอย่าลืมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องเลาะท่ง ลงคลองครับผมแล้วพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ